อีกหนึ่งตำแหน่งนะ ที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต้องเสริมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือกองหน้าตัวเป้า ไปไปมาๆเนี่ย ตอนนี้ เงียบสนิทเลย พอดีลของไบอันเอมบูโมมันยังไม่เสร็จ กองหน้าตัวเป้ามันก็มาไม่ได้เหมือนกัน แต่วันนี้ ไปดูกันซะหน่อย สเปคกองหน้าตัวเป้าของรูเบน อโมริมเนี่ยมันเป็นแบบไหน ก็ล่าสุดนะ สื่ออย่างเดียแลนติกได้ออกมาเปิดเผยถึงสเปคกองหน้าตัวเป้าแบบที่รูเบน อโมริมต้องการดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะ โดยกองหน้าคนนี้เนี่ยต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ และต้องเล่นโดยหันหลังให้ประตูฝั่งตรงข้ามได้ พิงกับกองหลังฝั่งตรงข้ามได้ เมื่อผู้รักษาประตูเปิดบอลยาวมาต้องเก็บบอลได้ และเป็นศูนย์กลางของการพักบอลให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ เก็บบอลไปเล่นต่อ มีความเร็ววิ่งทะลุแนวรับและวิ่งหาช่องโจมตีคู่ต่อสู้ได้ มีเทคนิคการยิงประตูที่ยอดเยี่ยม แม่นยำ และมีปฏิกิริยาที่รวดเร็ว สามารถเปลี่ยนโอกาสเล็กน้อยให้เป็นประตูได้ เช่นการยิงประตูที่เสาแรก และพร้อมรับภาระหน้าที่ของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง ต้องกล้ายิงประตูบ่อยๆ แม่ไอคุณสมบัติอันแรกเนี่ยฟังแล้วก็นึกถึงลาสมูทฮอยลุน แต่แค่อันแรกไง นอกนั้นเนี่ยความมั่นใจมึงไม่มีเลยนะ โอกาสยิงประตูมึงก็สร้างสรรค์ไม่ได้นะ มึงพิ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 งอย่างเดียว เก็บบอลก็ไม่ได้ เอาบอลเก็บไว้ให้เพื่อนเล่นต่อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฮอยลุนไม่ตอบโจทย์ แล้วพอเด็กผีได้ฟังแบบนี้เนี่ยก็นึกถึงกองหน้าที่มีข่าวกับทัพปีศาจแดงทันที นั่นก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮน แต่จากรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแมนยูเชื่อว่าค่าเหนื่อยที่โอซิมเฮนต้องการนั้นสูงเกินไป โดยจะอยู่ที่ประมาณ 350,000 ปอนด์ถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในการย้ายทีม ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในดีลของโอซิมเฮนเนี่ยยังมีทีมอื่นที่สนใจโอซิมเฮนเช่นกันทั้งกาลาตาซาราย ยูเวนตุส รวมไปถึงทีมมหาเศรษฐีจากซาอุด้วย ดูทรงแล้วเอาจริงๆเนี่ยโอซิมเฮนน่ะแมนยูก็อยากได้นะ ติดอยู่เรื่องเดียว ไม่ใช่เรื่องค่าตัว แต่เป็นค่าเหนื่อยนี่แหละ มันสูงจริงๆ มันสูงแบบ ทะลุเพดานที่ทางฝั่งเซอร์จิมแล้วก็ทีมงานพยายามแบบ ลดลงมาเลยอ่ะ คือตอนนี้ลดลงมาได้แล้วเหลือประมาณแค่ 350,000 แล้วถ้าเกิดโอซิมเฮนมาอีกเนี่ยไป 350,000 อีกคนหรือว่าทะลุ 350,000 ขึ้นไปอีกเนี่ย ไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยพังไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นจากสเปคกองหน้าตัวเป้าที่รูเบน อโมริมต้องการเนี่ยถือว่าสเปค ก็ปกตินะ เป็นกองหน้าที่พักบอลเก็บบอลได้ เล่นร่วมกับเพื่อนได้ แล้วก็หาโอกาสยิงประตูได้ดี ประมาณนี้เลย เยอเคเรสไม่มาแล้ว มีคนอื่นอีกไหม เด็กผีลองนึกสิว่าไอ้กองหน้าประเภทนี้นอกจากวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยมันมีใครอีก เอาในพรีเมียร์ลีกก็ได้ มีไหม ถ้ามีลองคอมเมนต์มาคุยมาบอกกันหน่อย สเปคอโมริมเนี่ยหายากเหมือนกันนะ ถ้าได้มาแบบนี้เนี่ยราคาไม่น่าถูก